ก็จะมีคุณจันเจ้านะครับ ก็คือ The Best Best of the Best นะครับในการทีวีขอเชิญทักทายสื่อนะครับ
สวัสดีค่ะ จันจ้านะคะ aphinita chaichana นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางนายกสมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทย ที่ให้โอกาสจันเจ้าได้มีโอกาสมีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของโครงการที่จะถึงนี้ และเป็นโครงการที่มีคุณค่าและมีเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ในชีวิตของจันเจ้า จันเจ้าเป็นเจ้าของรายการ Best of the Best นะคะ รายการของเราไม่เคยแสวงหาผลกำไรและประโยชน์นะคะ รายการของเราจะนำบุคคลที่มีคุณธรรมและจิตสาธารณะเข้ามาร่วมเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการนะคะ แล้วเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาทางเราได้มีโอกาสมีส่วนร่วมสำคัญในการร่วมงานเฉลิมฉลอง 5 ธันวามหาราชเทิดไท้องค์ราชันนะคะ ที่ผ่านมาได้ร่วมกับคุณธนินนะคะ ขอคุณธนินโชว์ตัวนิดนึงนะคะ เป็นนายกนะคะของคลับพัฒนาแท็กซี่ไทยนะคะ ที่ได้มาร่วมจับมือกันกับรายการ Best of the Best นะคะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์อร่อยนะคะ แล้วก็ทางสมาคมด้วยนะคะ ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการจัดเนื้องานนะคะ รวมแท็กซี่มวลชนแท็กซี่ 99 คันนะคะ ขับรถวิ่งฟรีเทิดไท้องค์ราชันนะคะ เราก็ยินดีนะคะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของโครงการ ในการรวมพลคนรักอาชีพขับรถนะคะ ที่มีจิตใจเป็นจิตสาธารณะ ที่พร้อมจะขับเคลื่อนด้วยมวลชนของพลังสีขาวนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกระบอกเสียงนะคะ ให้เกิดทรงพลังมากที่สุด ยังไงขอฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ให้มาร่วมนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จซึ่งกันและกัน เพราะโครงการของเราทำไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์นะคะ ยังไงทางสมาคมวิชาชีพในฐานะจันเจ้านะคะ เป็นประชาสัมพันธ์ ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นตัวแทนของทางสมาคมวิชาชีพผู้สื่อข่าวประเทศไทย มีอะไรก็กินกลางจันเจ้าได้นะคะ หรืออยากจะอัปเดตข้อมูลข่าวสาร สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 081-566-6689 นะคะ ทวนนะคะ 081-566-6689 นะคะ ยินดีค่ะ หากมีข่าวสารอะไรนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อโครงการนะคะ หรือทางส่วนของพวกท่านมีอะไรที่จะพร้อมให้เราแบ่งเบาและเป็นพลังของพวกท่าน พวกเราก็ยินดีสนับสนุนกันทุกรูปแบบเช่นเดียวกันนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ Best of the Best ก็เป็น น้องใหม่สื่อมวลชนที่ไฟแรงณเวลานี้นะครับก็ติดชาร์ตนะครับ ส่วน อีกสื่อมวลชนที่มาร่วมมีเยอะมากมายนะครับวันนี้เราก็ได้ทำงานแล้วก็มีบทบาทร่วมกันก็ที่ได้มานั่งโต๊ะนี้ก็จะ แนะนำให้รู้จักอีกคนหนึ่งก็คืออินซีข่าวนะครับก็ขออนุญาตท่านอินซีข่าวทักทายสื่อมวลชนครับ
ครับก็สวัสดีบรรดาสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาทำข่าววันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนายกดำรงชัยนะครับที่วันนี้ให้ผมได้รับเกียรติมาเป็นที่ปรึกษาของสมาคม ก็พยายามจะ สนับสนุนให้สมาคมอันนี้ไปด้วยดีนะครับถ้า อย่างไรก็ขอให้สื่อมวลชนที่มาในวันนี้หรืออะไรเนี่ยนะครับขอให้สนับสนุนสมาคมนะครับ ส่วนผมมาวันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรที่จะแจ้งนะครับเพียงแต่ว่ามาแบบฉุกเฉิน ต้องขอโทษด้วยนะครับเอาไว้โอกาสหน้าอาจจะมีข่าวสารมากกว่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ นะครับก็ ในนามของที่ปรึกษา สมาคม ตรงนี้นะครับวิชาชีพผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ก็ ให้ ผมมาได้รับเกียรติตรงนี้ผมก็ขอบคุณนะครับอาจจะพูดขาดตกบกพร่องบ้างวันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับ ยังเหลืออีกท่านหนึ่งคือท่านศักดิ์สิทธิ์ละลอยนะครับที่ ลงอัตชีวประวัติเพื่อเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นการสอนให้อนุชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ในเรื่องของความอดทนต่อสู้จนกระทั่งท่านได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็ขอให้ท่านได้บอกถึง เรื่องราวและความรู้สึกที่อยากอนุเคราะห์ให้กับ ท่านอื่นนะครับ
ครับก็กราบเรียนท่านประธานกิตติมศักดิ์นะครับ แล้วก็ท่านนายกสมาคม วิชาชีพผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์นะครับ วันนี้ผมก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะครับ ที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน ดีๆอย่างนี้นะครับ ผมว่าเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรานะครับ ที่เราได้ระลึกถึง นะครับ องค์พระเจ้าตากสินก็ดี หรือการเทิดไทย 5 ธันวาที่ผ่านมาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันปลื้มมากๆนะครับ คนไทยเยอะมากๆเลย ตั้งแต่ผมดูทีวีหรือไปเห็นภาพจริงๆที่ท้องสนามหลวงนะครับ เป็นภาพที่เราประทับใจมากๆว่าคนไทยนั้นแห่แหนออกมา เขาเรียกว่าชื่นชมพระบารมีนะครับ วันนี้ถ้าคนไทยรักกันอย่างนี้ผมว่าประเทศชาติเราคงมีความสุขมีความเจริญ และอยากให้พวกเราช่วยกันสื่อสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับ ตัวผมเองนั้นก็ไต่เต้าจากเด็กที่ยากจนมา ก็ได้เขียนหนังสือนะครับ แล้วก็มีอาจารย์เรืองศักดิ์คำธรได้มาเรียบเรียง จริงๆแล้วผมก็คิดว่าประวัติผมก็คงไม่มีอะไรมากมาย แต่ว่าอาจารย์เรืองศักดิ์บอกว่าฟังแล้วน่าจะเอามาใช้ให้กับเด็กรุ่นใหม่ ซึ่งติดยาบ้างเที่ยวบ้างเล่นเกมบ้างวัย 14 เนี่ยผมต้องทำงานหนัก แล้วในที่สำคัญร่างกายโดนทั้งสว่านเจาะขาไฟดูดจนสลบหลายครั้งนะครับที่ต้องเสี่ยงกับชีวิต แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยรู้สึกว่าอยู่กับโลกของอินเทอร์เน็ตโลกของ เขาเรียกอะไรยาเสพติดนะ วันนี้หนังสือตรงนี้ถ้ามันจะมีส่วนดีบ้าง ผมก็ว่ามันจะได้เป็นประโยชน์กับสังคม แล้วก็แก่บุตรหลานของทั่วไปนะครับ แล้วก็ผมยินดีที่จะมอบความรู้โดยเฉพาะวิชาการต่างๆนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะสมาคมวิชาชีพหนังสือพิมพ์ตรงนี้เนี่ยผมก็ยินดีที่จะสนับสนุนช่วยเหลือในด้านต่างๆนะครับ ที่เท่าที่ผมจะสามารถช่วยท่านได้นะครับ ก็ต้องขอฝากขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ทางผมลืมในเรื่องของรางวัลที่นอกเหนือจากรางวัลผู้สื่อข่าวแห่งชาตินะครับ ก็ขออธิบายในเรื่องของผู้สื่อข่าวแห่งชาตินิดหนึ่งก่อนนะครับ ในการที่เราตั้งชื่อให้เป็นรางวัลผู้สื่อข่าวแห่งชาตินะครับ เราต้องการที่จะ ยกย่องบุคคลที่ มีความรู้ความสามารถแล้วก็ที่ เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์และเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ย ยกย่องเชิดชูจริงๆให้เหมือนกับศิลปินแห่งชาตินะครับ นอกจากนั้นนะครับเราได้มีรางวัลตามมติของกรรมการนะครับ เราได้จัดได้มอบรางวัลให้กับ ผู้ที่จะช่วยเหลือสังคม อย่างเช่น อุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อมดีเด่น อุตสาหกรรม เข้าพัฒนาสู่อาเซียน แล้วก็โรงเรียนนะครับ โรงเรียนวัฒนธรรมไทย ดีเด่น โรงเรียนดีเด่นด้าน การ เรียนรู้สู่อาเซียน ดีเด่นในเรื่องของการ รักษาสิ่งแวดล้อมอะไรนะครับ เรามีรางวัลมากมาย ซึ่งวันนี้ ท่านที่ เป็น ผู้รับรางวัลเป็นตัวแทนนะครับ เป็นผอ.การเขตประถมศึกษานะครับ ทางนั่นก็คือท่านนายคันชิต ธนชิตชูศิลป์นะครับ ท่านก็ได้ มานั่งแถลงข่าวกับเราด้วย ก็อยากจะให้ท่านได้กล่าวถึงความยินดี แล้วก็ทางสมาคมที่ได้มอบรางวัลให้ท่านนะครับ ขอเรียนเชิญท่าน คันธนชิตนะครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานและก็ ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับครับสำหรับผมเองนะครับซึ่ง อยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต2นะครับ ซึ่ง ทางสมาคมได้มอบรางวัลให้กับนักเรียนนะครับซึ่งและก็สถานศึกษาด้านวัฒนธรรมดีเด่นและก็ ในด้านของ การเข้าสู่อาเซียนการเรียนรู้เรื่องอาเซียนนะครับซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีโรงเรียนทั้งหมด 126 โรงนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับก็ได้คัดเลือกนะครับโรงเรียน นะครับส่วนมากโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับดำเนินการเรื่อง นี้อยู่ตลอดทุกโรงนะครับทุกโรงเลยนะครับจะน้อมนำในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและก็ในเรื่องของการ น้อมรำลึกถึง พระกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนนี้นะครับเมื่อการคัดเลือกในครั้งนี้ก็ได้โรงเรียนมาทั้งหมดนะครับ4โรงก็คือโรงเรียน คลองเกลือและก็วัดตำหนักเหนือนะครับในด้านของวัฒนธรรมดีเด่นนะ และก็ในส่วนของ การเข้าสู่อาเซียนในเรื่องการเข้าสู่อาเซียน นี้มีโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติและก็โรงเรียนผาสุกมณีจักรนะครับซึ่งจะรับรางวัล ใน วันที่ 28 นะครับแล้วสำหรับนักเรียนก็เป็นนักเรียนของโรงเรียนวัดคลองเกลือนะครับโรงเรียนวัดคลองเกลือนะครับซึ่งรับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับครับก็ครั้งนี้ก็ขอขอบคุณทางสมาคมนะครับที่ได้ให้เกียรติ